สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Rolex ในรุ่น Submariner นะครับ ในรหัส Reference หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี ห้าสิบ ฮักเขียวนะครับ เป็นนาฬิกาที่เป็นรุ่น Submarine นะครับ แล้วก็ขอบเซรามิกหรือ Cerachrom นั้นเป็นสีเขียวนะครับ ครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Rolex นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ซีรีส์นะครับ ก็ได้แก่ซีรีส์ที่เป็น Ref หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี หรือ Kermit นะครับ ซีรีส์ที่ สอง ก็จะเป็นซีรีส์ Hulk นะครับ หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี นะครับ แล้วก็ซีรีส์ล่าสุดนะครับคือ หนึ่งสองหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี นะครับ นั่นหมายถึง Starbucks นะครับ แล้วก็เรือนที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มนั้นคือ Hulk นะครับ ซึ่งเรียกได้เลยนะครับว่าฮักเขียวนั้นคือ rare item นะครับ ซึ่งหายากนะครับ แล้วก็ราคาพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะฮะ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอย แล้วก็รอรับนาฬิกากลับบ้านทันทีนะครับ มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ความแตกต่างระหว่าง สาม ซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์แรกนะครับ Kermit นะครับ ก็จะมีขอบที่เป็นฟิล์มนะครับในปี สองพันสาม นะครับ Kermit นั่นจะเป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์นะครับ ลักษณะเป็นกบสีเขียวนะครับ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพของฮักนะครับ ก็จะเป็นขอบเซรามิกตัวแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าเขียวขอบเซรามิกสีเขียวล้วนนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเดาผิดนะครับ ถ้าหากว่าเจอสีเขียวดำเป็นเซรามิก นั่นคือ Green Hand นะครับ จะอยู่ในซีรีส์ของ จี เอ็ม ที Master นะครับ ส่วนซีรีส์สุดท้ายนะครับ คือ Starbucks Starbucks จะมีความแตกต่างกับฮักแค่หน้าปัดที่เป็นสีดำนะครับสำหรับฮักนะครับก็จะมี สี่สิบมิลลิเมตรนะครับขนาดตัวเรือนนะครับ ส่วน Starbucks นะครับจะมีขนาด สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ความยากง่ายในการติดฟิล์มนาฬิกาเรือนนี้นั้นนะครับนาฬิกาฮักเขียวนี้จะเป็นนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ อาจจะมีตำหนิบางจุดนะครับ แต่ว่าทาง Modify Watch ไม่อาจจะไปยุ่งกับตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่าตำหนินั้นมีเล็กน้อยมากนะครับ มีที่เยอะๆอยู่ก็คือตำแหน่งของบานพับนะครับ ที่เป็นรอยขนแมวลึกนะครับ ซึ่งก็ต้องคงไว้เป็นอย่างนั้นก่อนนะครับ แนะนำว่าให้ลูกค้าใช้อย่างเต็มที่จนมีรอยเยอะก่อนนะครับ แล้วค่อยขัดตัวเรือนทีเดียวนะครับ เพราะว่าการขัดตัวเรือนนั้นใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ถ้ารอยไม่ลึกก็ไม่ควรจะไปขัดแต่งนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้นาฬิกามีลายขัดที่ผิดเพี้ยนไปได้นะครับ ลูกค้าจึงเลือกตัดสินใจที่จะมาติดฟิล์มกันรอยก่อนนะครับ ก่อนที่นาฬิกาจะมีรอยหนักกว่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่เน้นใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกของการติดฟิล์มนั้นก็คือการไดคัตฟิล์มนะครับ การตัดฟิล์มออกมาก่อนนะครับ แล้วซึ่งก็ทาง Modify Watch นั้นมี ฟิล์มหรือ template รุ่นนี้รองรับอยู่แล้วนะครับสำหรับฮักเขียวนะครับ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพของสายนาฬิกาเรือนนี้นั้นนะครับ เป็นสายแบบ Oyster นะครับ เป็นสายเต้าหู้นะครับ แล้วก็จะมีบานพับแบบ Deployant นะครับ ลูกค้าก็มี plan ในใจแล้วว่าต้องการจะเปลี่ยนสาย แต่ว่าขอติดฟิล์มทั้งสายและตัวเรือนก่อนนะครับ สายแบบเต้าหู้นั้นจะติดง่ายกว่าสาย Jubilee นะครับ เพราะว่าสายเต้าหู้นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ไม่มีข้อต่อขนาดเล็กที่ทำให้ติดยากนะครับ ก็จะมีเฉพาะด้านข้างนะครับ การวางฟิล์ม pattern ของฟิล์มนั้นก็ต้องวางให้เป๊ะเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงบานพับนะครับที่เป็นบานพับแบบ Oyster Lock นะครับ ซึ่งก็จะมี สอง ชิ้นส่วนหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นบานพับแล้วก็ตัวล็อกบานพับ แต่ว่าฟิล์มนั้นจะลึกไปถึงบานพับด้านในนะครับ คือข้อพับของสายนะครับ แล้วก็จุดนี้จะมีโลโก้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเรือนนั้นจะมีความยากง่ายแค่ สอง ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเป็นด้านข้างของนาฬิการวมถึงกาดมะยมที่สูงกว่าในรุ่นของ Summit นะครับ เพราะว่านาฬิกาฮักนั้นจะมีกาดมะยมที่กันมะยมได้สูงกว่านะครับ อยู่ในสเปคของซีรีส์นาฬิกาเรือนนี้นะครับ จะทำให้ตรงนี้นั้นค่อนข้างจะติดยากนะครับ เพราะว่ามีร่องที่นูนออกมาเยอะกว่านะครับ แล้วก็การโค้งเข้าฟิล์มจะยากกว่านะครับ แล้วก็จุดฝาหลังนั้นจะเหลือขอบของฝาหลังที่เป็นขาด้านใต้อยู่แค่นิดเดียวนะครับทำให้จุดนี้นั้นค่อนข้างติดยากเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงฟิล์มที่เป็นเซรามิกนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Cerachrom ของ Rolex ห้าสิบ นะครับ หรือ Rolex Hug รวมถึง Starbucks ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะติดได้ยากกว่าขอบฟิล์มนะครับ เพราะว่าเซรามิกนั้นเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะลื่นนะครับ แต่ว่าก็สามารถติดมาให้เนียบได้นะครับด้วยความละเอียดอ่อนของช่างที่ติดฟิล์มด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากจุดไหนนะครับ เกิดอาการลอกล่อนหรือฟองอากาศติดเข้าไปนะครับ ก็สามารถ die cut แบบติดใหม่ได้นะครับ จะเป็นการ custom เฉพาะจุดนะครับ สามารถติดใหม่ได้นะครับ เรารับประกันฟิล์มกันรอยเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าหากมีการฟิล์มลอกล่อนหรือว่าฟิล์มเสื่อมสภาพ หรือว่าขึ้นสีเหลืองนะครับ ก็สามารถมาติดใหม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ฟิล์มของเรานั้นจะเป็นฟิล์มชนิดที่ซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ คืนรูปเมื่อโดนวัสดุนะครับต่างๆ ฟิล์มจะคืนรูปแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ แต่ว่าการจะสวมใส่นาฬิกาที่ติดฟิล์มกันรอยนั้น ควรจะทิ้งระยะเวลาไปสัก สอง วันนะครับ เพื่อให้ฟิล์มเซ็ตตัวก่อนนะครับ แล้วก็ให้ฟองอากาศแล้วก็ความชื้นออกจากฟิล์มทั้งหมดก่อนนะครับ ค่อยใส่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ในซีรีส์ห้าสิบ นะครับ เรามีฟิล์มรองรับทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ฟิล์มของ Rolex นะครับ เรามีครอบคลุมทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Submariner Sea Dweller Yacht Master นะครับ จี เอ็ม ที Master Skydweller Deep Sea นะครับ ครอบคลุมทุกรุ่นเลยนะฮะ เมื่อลูกค้าติดฟิล์มกันรอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้มาเปลี่ยนสายกับ Oris นะครับ เป็นสายของ Crafter Blue นะครับ อาร์ เอส ศูนย์ หนึ่ง ในรุ่น Green Curve End Rubber Deployment Style นะครับ for Rolex Sport ยี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ Oris นะครับ หรือมาที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ก็ให้เข้าไปเลือกชมสายได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอริส ดอท คอม นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าหากฟิล์มไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ template สามารถส่งรูปและ reference นะครับ เพื่อจะส่งขึ้นแบบใหม่ได้นะครับ รอ สองถึงสาม วันทำการนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ